สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดียามแลงเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พ้อกันยามมื้อแลงท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้บ่แม่นลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยจะมาวางแนวทางรัฐบาลไทย PFC ขอมาเนาะค่ะเนาะ PFC แม่ FC ขอมาก่อนท่านผู้ชม ลงรัฐบาลไทย ชุดมาครบบนล่างให้ก่อนได้บ่ แอดมินหนูน้อยกะเลยมาลงให้เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะไปซื้อลอตเตอรี่ท่านผู้ชม มาครบบนล่าง คลิปนี้มาครบบนล่าง แล้วกะเลขเด่นมาครบบนล่างเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขเด่นมาครบบนล่างหลุดเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นสี่โตท่านผู้ชม หลุดหมดเลย บ่มาจักโตท่านผู้ชม รัฐบาลไทย สูตรมาครบบนล่างของแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปเบิ่งทางเลขเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแหน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชม บ่มักคือผ่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์เด้อค่ะเด้อ ทักไลน์ 0926325513 หรือ ID Line นะคะ NOO1599 แล้วก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอท่านผู้ชม พ่อพ่อแม่แม่คลิกเข้ามาเลย บ่ต้องย้านว่าเป็นลิงก์ดูดเงินเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นลิงก์ดูดเงินท่านผู้ชม เป็นลิงก์ไลน์แอดมินหนูน้อยนะคะ ลิงก์ไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก่อนจะเข้ากลุ่มแอดมินหนูน้อยก็จะแจ้งกฎก่อนเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เอาท่านผู้ชม บัดที่นี่เป็นจังใด พ่อพ่อแม่แม่โชคหมานกันบ่ รัฐบาลไทยเมื่อวานนี้ หลายท่านได้หวยซองไป แอดมินหนูน้อยดีใจนำเด้อค่ะเด้อ สำหรับหวยซอง เอามาเป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะ มาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่นได้ไป แอดมินหนูน้อยดีใจนำหลายๆ ท่านผู้ชม หวยซองเมื่อวานนี้ออกอีหลีท่านผู้ชม แต่ว่ากะบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขจ่ายเคิ่งเด้อท่านผู้ชม หลายท่านก็ได้เต็มอยู่ เพราะว่าแอดมินน้อยปล่อยให้ตั้งแต่คืนวันที่ 14 เด้อท่านผู้ชม พ่อๆ แม่ๆ หลายท่านเพิ่นก็ได้เต็มอยู่ท่านผู้ชม บัดทีนี้ส่วนหลายก็บ่ได้เต็ม ส่วนหลายได้หน่อยเนาะค่ะเนาะ หวยซองท่านผู้ชม หวยซองนี่ซองละ 5,000 แต่ว่าตอนนี้ดังแล้วเด้ท่านผู้ชม หวยซองตอนนี้ดังแล้ว บัดทีนี้งวดวันที่ 1 กันยายนนี้ หวยสัญจรเด้ท่านผู้ชม ไปออกอยู่จังหวัดใดฮึ ได้ยินแว่วๆ มาว่าหวยสัญจรเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยจำบ่ได้ว่าไปสัญจรจังหวัดใดท่านผู้ชม บัดทีนี้ท่านผู้ชม หวยซองหากท่านใดที่อยากได้เนาะค่ะเนาะ หวยซองนี้แอดมินหนูน้อยไม่ได้วางลงช่องนะคะ ท่านใดที่อยากจะได้ทักไลน์ส่วนตัวเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้วางในช่อง YouTube ท่านผู้ชม แอดมินเคยแจ้งไปแล้ว ต่อมาบัดทีนี้ท่านผู้ชม ก่อนจะไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทางเลข สายด่วนวันหวยออก วางสี่งวด เข้าสี่งวด งวดที่ 5 หลุดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ผลสลากออก 867 ข้างล่าง 28 หลุดเด้อค่ะเด้อ สายด่วนวันหวยออก ของอาจารย์ต้อยหลุดท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อยวิ่งรูด 0 วิ่งรูดล่าง 1 หลุดเนาะค่ะเนาะ เอา บัดทีนี้รัฐบาลไทยกะบ่มีหลายปานใดดอกท่านผู้ชม ก็สิมีประมาณนี้ล่ะ ต่อมา มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมาครบบนล่างท่านผู้ชม เข้าไปที่ 76 ตัวกลับเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้ไปกลับบนล่างนำเด้อท่านผู้ชม บางงวดได้แค่หกหาง บางงวดได้ 10 หางเด้อท่านผู้ชม ถ้าเลขมาห้าโตจังซี้ เด่นห้าโตมันสิได้ 10 หาง ถ้าเด่นมาสี่โตมันก็สิได้หกหางเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนหลายมันสิได้ 10 หาง 10 คู่เด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาแอดมินเคยได้บอกอยู่ว่าถ้าเลขมาห้าโตแบบเนี้ย มันแตกสามโตดีๆ เด้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ดีใจกับทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ได้ 76 67 โตกลับท่านผู้ชม สามโตแตก มาทั้งสามโตเลย เลขพี่น้องเนาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้รัฐบาลไทยออกพี่น้อง 867 เอาต่อมากันเลยท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 กันยายน 1 กันยายน 2567 มาครบบนล่าง เลขเด่น 84192 เด้อท่านผู้ชม เลขเด่น 84192 ห้าโตนั้นจับวินสามโตได้เลยเด้อท่านผู้ชม คาเทื่อมันมาอีกท่านผู้ชม 10 หางเหมือนเดิมนะคะ 84 81 89 82 41 49 42 19 12 และ 92 เด้อท่านผู้ชม ถ้าว่า 82 ออกแล้วก็ตัดถิ่มได้ พ่อๆ แม่ๆ เอาไปเทียบตัดเอาเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากอยากได้หน่อยคู่ก็ไปเทียบตัดเอาท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยมัก 84 เด้อท่านผู้ชม ก็เลยขีดไว้ให้ที่ 84 กับ 94 ท่านผู้ชม 94 บ่ได้ขีดไว้ท่านผู้ชม 94 เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ มาครบบนล่างนะคะ รัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ 1 กันยายนเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี้ต่อมากันเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อมาเลขเด่น มาครบบนล่างท่านผู้ชม ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก บ่มาจักโตท่านผู้ชม ขายหน้าแอดมินหนูน้อยคักแท้ วางเป็นงวดที่สองเนาะค่ะเนาะ งวดแรกวางเข้าอยู่ เมื่อวานนี่วางเป็นงวดที่สอง หลุดท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ มาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ เด่นบนล่างนะคะ เลขเด่นบนล่าง เด่น 7 4 3 5 แอดมินหนูน้อยเจาะให้ 5 เด้อท่านผู้ชม 5 เด่นสุดๆ นะคะ แอดมินว่าสี่ตัวนี้งวดนี้บ่น่ากอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าสามารถกอดคอกันมาได้ ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก อย่าให้เป็นคือจั่งงวดที่ผ่านมาเด้อท่านผู้ชม หลุด สี่ตัวหลุดเลย เอาบัดที่นี่ท่านผู้ชมมาเทียบเบิ่ง ตัวใดมันติด 4 ติด 7 ติด 3 ติด 5 ชุดมาครบบนล่างนี่เป็นตาลงทุนบ่ เด่นบนล่างมี 4 มาครบบนล่างมี 4 ติด 4 ก็สิมี 84 41 49 42 บ่มีติด 5 แต่ว่าสองสูตรนี่ท่านผู้ชม สูตรหนึ่งสิไปบน สูตรหนึ่งสิไปล่างเด้ท่านผู้ชม แอดมินเทียบเบิ่งแล้วมันบ่ไปนำกันดอก แอดมินหนูน้อยคิดว่านะ งวดมื้อหนึ่งหันมาครบบนล่างเข้า แต่ว่าเลขเด่นมันหลุดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้อาจจะ ถ้ามาทั้งสองสูตร เลขเด่นนี่อาจจะไปบน สูตรนี่อาจจะอยู่ล่าง หรือบนก็บ่รู้ เพราะว่ามันมี 4 อยู่เด้ท่านผู้ชม มันมี 4 สูตรนี้มันก็ไปบนล่างได้ เอาบัดที่นี่งวดนี้แอดมินหนูน้อยมั่นใจเด้อท่านผู้ชม เด่น 4 ตัวนี่ ต้องมาให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว แอดมินหนูน้อยเน้นเจาะ 5 เด้อท่านผู้ชม มัก 5 วิ่ง 5 รูด 5 มัก 4 วิ่ง 4 รูด 4 ได้เลยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแอดมินหนูน้อยมัก 5 วิ่ง 5 รูด 5 เลยนะคะ รัฐบาลไทยไปกลับบนล่างนำเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ มัก 4 กะเบิ่งอันใดที่มันมีติด 4 ท่านผู้ชม มาครบบนล่างนะ เทียบเอาเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่มีเลขดับ เลขมาตัดให้น้อยลงกะตัดท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยโชคหมานอยู่เด้อค่ะเด้อ โชคหมานหวยซองท่านผู้ชม 8228 เอา งวดหน้าตามต่อคือเก่าท่านผู้ชม หากพ่อๆ แม่ๆ ท่านใดที่สนใจ ทักไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้วันที่ 1 ท่านผู้ชม เลขซองนี่มันกระดังแล้วเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดที่สนใจอยากได้คือเก่ากะทักมา แอดมินหนูน้อยเอามาคือเก่าท่านผู้ชม แต่ว่าเสียเงินเด้อค่ะเด้อ ซองนี่เสียเงินคนละ 100 แอดมินหนูน้อยคุยกับเจ้าของเพิ่นที่เอามาแล้ว สิได้ประมาณวันที่ 27 27 28 เด้อท่านผู้ชม สิปล่อยไว บ่ได้ปล่อยช้าคือเก่า สิปล่อยไว เพราะว่ามันดังแล้ว ช่องอื่นเขาเอาไปปล่อยท่านผู้ชม ปล่อยไวอาจจะซื้อได้เนาะค่ะเนาะ อาจจะซื้อได้ท่านผู้ชม แต่ว่าระมัดระวังแน่เด้อค่ะเด้อ งวดวันที่ 1 นี่ เลขรัฐบาลไทยมันสัญจรเนาะท่านผู้ชม รัฐบาลไทยสัญจรนะคะ เอา ท้ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชม ท่านใดจะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน โทรมาสั่งเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0818623581 นะคะ เบอร์โทรสั่งของนะคะ หากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์ 0926325513 หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวแพ็คละ 190 บาท กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพกล่องละ 260 บาท ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท แล้วก็อาหารเสริมยูคอลลาเจนท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่านะคะ กระปุกละ 490 บาทนะคะ เอา สุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ